ตัวอย่างที่ 3 พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีฐานยาวด้านละ 18 เซนติเมตร สันยาว 15 เซนติเมตร หาความสูงเอียงและพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนะคะ ข้อนี้ รู้ว่าฐานยาว 18 สัน 15 นักเรียนรู้จักสันไหม สันก็คือด้านนี้นะ เราเรียนเรื่องส่วนประกอบของพีระมิดไปแล้วนะคะ คือเส้นนี้นะคะ มีฐานของข้อนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็จะมีสันด้วยกันอยู่4สันนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสันทั้งหมดนะ ด้านหลังซ่อนไว้อีกอันหนึ่งนะคะ ทีนี้เรารู้อะไรบ้าง เรารู้สัน รู้ว่าฐานตรงนี้ยาวด้านละ 18 นะคะ ยาวด้านละ 18 โจทย์อยากรู้สูงเอียง โจทย์อยากรู้สูงลาดเอียงตรงนี้นะคะ กรณีแบบนี้นะ นักเรียนต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับพีทาโกรัสมาช่วยแล้วล่ะ ที่เราเรียนมาตอนม.2 นะคะ ถ้าครูยกแผ่นนี้ ออกมาละกันเพื่อเราจะได้หา x ตัวนี้ได้นะคะ ยกออกมา สมมติครูยกแผ่นนี้ออกมา มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เส้นนี้เส้นของ x อะถ้าครูแบ่งครึ่ง มันก็คือเส้นเดียวกัน ถูกต้องไหมคะ มันคือสูง ความสูงของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปนี้ที่เรายกมา ถ้าครูแบ่งครึ่งมันออก แบ่งครึ่งมันก็กลายเป็นสามเหลี่ยมหน้า สามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเห็นไหมจากหน้าจั่วกลายเป็นมุมฉากแล้ว ทำไมต้องเป็นมุมฉาก เพื่อที่จะได้ใช้พีทาโกรัสมาหาว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ไงคะ จำได้ไหม เพราะพีทาโกรัสเขาไว้หาความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ สูตรว่าไงคะ c กำลังสองก็คือด้านที่ยาวที่สุด เท่ากับด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วบวกกันใช่ป่ะ a กำลังสองบวก b กำลังสองกรณีนี้ด้านที่ยาวที่สุดคือ 15 ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น 15กำลังสองเท่ากับ ภาพนี้นะ ภาพนี้นะ ด้านที่เหลือก็จะเหลือด้าน x กับด้าน 9 ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ x กำลังสองบวกกับ9กำลังสองนะคะ เดี๋ยวครูจะย้าย9กำลังสองข้ามไปนะคะ ย้ายไปบวกอยู่ก็ต้องย้ายไปเป็นลบนะคะ มันก็จะกลายเป็นขอเอา x กำลังสองไว้ฝั่งนี้นะ เพื่อความสวยงาม มันก็จะกลายเป็นลบ9กำลังสองทีนี้เราก็ทำกำลังสองให้เป็นตัวเลขแล้วกัน มันจะได้ง่ายๆหน่อย 15กำลังสอง 15คูณ15ได้225ลบกับ9กำลังสองก็คือ9คูณ9ได้81 ฝั่ง x ยังติดกำลังสองอยู่นะ225ลบ81ได้144นะคะ อยากกำจัดกำลังสองใส่อะไรใส่รูททั้งสองฝั่งใส่ฝั่งเดียวไม่ได้นะคะใส่รูทเพื่ออะไรเพื่อตัดรูทกับกำลังสองออกไปตัดทอนกันได้ก็จะเหลือ x นะคะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยฝั่งรูท144อ่ะยังตัดทอนอะไรกับใครไม่ได้นะก็เก็บไว้ก่อนแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันถอดรากได้เนื่องจากมันมีอยู่เลขหนึ่งที่คูณกัน2ครั้งแล้วได้144ก็คืออะไรคะก็คือ12 12ยกกำลังสองได้144นะคะ มันก็ตัดได้เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะเหลือ12นะคะ นี่อันนี้ภาพเนี้ยตัวอย่างนี้เขาก็จะเขียนให้ชัดๆหน่อยแต่สิ่งที่ครูเขียนให้ก็จะละเอียดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นสูงเอียงจึงเป็น12นะคะ ได้สูงเอียงและถ้าเราได้สูงเอียงนั่นหมายความว่า สี่เหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละด้านเนี่ยหาได้ยัง ได้แล้วเพื่อเราจะได้มาหาพื้นที่ผิวข้างถูกไหมคะเพราะพื้นที่ผิวข้างเท่ากับจำนวนหน้า คูณพื้นที่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ทีนี้แทนค่าได้หมดทุกตัวแล้วจำนวนหน้าก็ทราบแล้วเป็น4 4มาจาก สามเหลี่ยม สี่หน้าไงคะสามเหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละหน้าสี่หน้า ฐานเป็นรูปอะไร จำนวนหน้ามันก็เท่านั้นแหละค่ะเป็นสี่เหลี่ยมก็ออกมาเป็นสี่หน้านะคะเศษ1ส่วน2คูณกับสูง18ในที่นี้คือความยาวฐาน12ในที่นี้คือสูงเอียงนะคะครูก็แทนค่าเป็นตัวเลขออกมาคิดเลขออกมาได้432ตารางเซนติเมตร จบแล้วนะคะ ตัวอย่างที่4พีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งมีฐานยาวด้านละ10เซนติเมตรพื้นที่ฐานของพีระมิดเป็นเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้เขาอยากรู้ส่วนนี้ใช่ไหมส่วนเขียวๆตรงนี้นะคะว่าเป็นเท่าไหร่กำหนดให้ฐาน มีความยาวด้านละ10เซนข้อนี้ง่ายมากนักเรียนต้องระลึกก่อนว่าพีระมิด ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าสูตรว่าไงรูท3ส่วน4คูณ ความยาวของด้านยกกำลัง2อันนี้คือสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมนักเรียนก็ลองมาดูว่า เรารู้ไหมว่าอีดอเด็กเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขได้ไหมได้เนาะ ง่ายๆเลยเพราะโจทย์ให้มาแล้วเนี่ยว่าด้านคือ10มันก็กลายเป็น10ยกกำลัง2ดังนั้นรูท3ส่วน4คูณ10กำลัง2ก็คือ10คูณ10ได้100 4ตัดกับ100ได้เท่าไหร่คะ25เพราะ25คูณ4ได้100ดังนั้นก็จะเหลือรูท3คูณกับ25ข้อนี้ตอบ25รูท3ง่ายๆนะคะ จบค่ะ ข้อตัวอย่างที่ 5 ต่อนะคะ พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามีพื้นที่ผิวทั้งหมด 614 ตารางเซนติเมตร ฐานของพีระมิดมีพื้นที่ 344 ตารางเซนติเมตร พีระมิดมีความสูงเอียง 12 เซนติเมตร ฐานของพีระมิดมีความยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกพื้นที่ผิวทั้งหมดมา แววแววว่าจะสบายแล้วเนาะเขาบอกพื้นที่ผิวทั้งหมดมาแล้ว บอกพื้นที่ฐานทั้งหมดมาว่า 344 ตารางเซนติเมตร บอกสูงเอียงมาว่า 12 เซนติเมตรนะคะ แต่โจทย์อยากรู้อะไรคะ อยากรู้ฐานว่ายาวกี่เซน แสดงว่าโจทย์อยากรู้ตรงนี้ใช่ไหมว่ามีความยาวเท่าไหร่ ความยาวของฐานนะคะ พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างนะคะ อันนี้คือสูตรการหาพื้นที่ผิวของพีระมิด พีระมิดรูปนี้นะคะ ถ้าเราต้องหาเองมันก็จะมีมันเป็นรูปเท่าไหร่ห้าเหลี่ยมใช่ไหมก็จะมีอยู่ 5 หน้านะคะ พื้นที่ผิวของพีระมิดสังเกตคำนี้เรารู้แล้วว่าพื้นที่ผิวคือ 614 นะคะ 614 แล้วก็แทนค่าออกมาเป็นตัวเลขได้เลย พื้นที่ฐานก็ทราบแล้วว่าคือ 344 แทนค่าออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างของภาพนี้เป็นลักษณะของพีระมิดฐาน 5 เหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมหน้าจั่ว5 หน้าใช่ไหม5 หน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 5 คูณเศษ1ส่วน2คูณความยาวของด้านคูณ 12 ความยาวของด้านในที่นี้ก็คือตัว x ตัวนี้แหละนะคะ เข้าใจตรงกันนะ มันคือความยาวของฐานนะคะ ที่เรากำหนดเป็น x ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราไม่รู้ x เราไม่รู้ความยาวของด้านนะคะ นักเรียนสังเกตบรรทัดนี้ 5 614 344 มี 5 มี1ส่วน2มี 12 ทุกอย่างเป็นตัวเลขหมดแล้ว เหลือตรงนี้ความยาวของด้านหรือ x ตัวนี้ที่เราไม่ทราบนะคะ ที่เรากำหนดให้เป็น x เนี่ยเราไม่ทราบ ดังนั้นทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีครูทำในวงเล็บก่อน วงเล็บก้อนนี้นะคะ วงเล็บก้อนนี้ 2 ตัดกับ 12 เหลือ 6 นะคะ5คูณ1คูณ6นะคะ เหลือ 30 ออกมาเป็น 30 แสดงว่าก้อนนี้ในวงเล็บเนี้ยในวงเล็บเนี้ยนะคะ ก็จะเหลือความยาวของด้านหรือตัวแปร x ที่ครูแทนค่ามาจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะทำความเข้าใจนะคะ ก็จะเหลือ x คูณกับ 30 แล้วก็บวกด้วยพื้นที่ฐานคือ 344 ตัวนี้ 344 บวกความยาวของด้านคูณ 30 นะคะ ทีนี้เราก็แค่แทนค่าออกมาเป็นตัวเลขนะคะ 614 ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไว้ที่เดิม เดี๋ยวเราจะย้าย 344 ไป ย้าย 30 ไปนะคะ 344 บวกอยู่ย้ายไปก็ต้องไปเป็นลบนะคะ คูณ304คูณ 30 คูณอยู่ก็ต้องเอาไปหารนะคะ มันจึงออกมาเป็นภาพนี้ก้อนนี้นะคะ ความยาวของด้านหรือ x ตัวนี้ก็อยู่ที่เดิมนะ เพราะฉะนั้น 614 อยู่ที่เดิม 344 ย้ายมาก็เลยกลายเป็นลบ 344 หารกับ 30 ก็คิดเลขออกมา 614 ลบ 344 เหลือ 270 หาร 30 ตัดทอนได้นะคะ ตัดทอนเป็น 9 แสดงว่าความยาวแต่ละด้านตอบ 9 เซนติเมตรนะคะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ ต้องการทาสีพีระมิดด้านข้างใหม่ โดยที่พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวฐานด้านละ 5 เมตร ความสูงเอียง 10 เมตร ต้องใช้สีกี่ถัง ถ้าสี 1 ถัง ทาได้พื้นที่ 8 ตารางเมตร โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาต้องการอะไร ต้องการทาสีด้านข้างของพีระมิดใช่ไหม ทาให้มันสวยงาม แล้วก็บอกว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ความยาวฐานมีด้านละ 5 เมตร สูงเอียง 10 เมตร อยากทราบจำนวนว่าถ้าจะต้องทาสีเนี่ยต้องใช้กี่ถังในพื้นที่สี 1 กระป๋องเนี่ยทาได้ 8 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มาเช็คก่อน พื้นที่ผิวข้าง สูตรบอกว่าจำนวนหน้าคูณพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เราลองวาดภาพพีระมิดภาพนี้ก่อนละกันนะคะ ฐานยาว 5 นะคะ แล้วก็จะมีความสูงเอียง 10 เมตรนะคะ 10 เมตร แสดงว่าเรารู้ทั้งความยาวฐานรู้ทั้งความสูงเอียงแล้วนะคะ ภาพนี้มีจำนวนหน้ากี่หน้าคะ มีสามเหลี่ยมหน้าจั่วอยู่ 4 หน้าถูกไหมแสดงว่ามันจะต้องมีจำนวนหน้าทั้งหมด 4 หน้านะคะ มันจึงเป็น 4 คูณเศษ1ส่วน2คูณกับพื้นที่ฐานคือ 5 สูงเอียงคือ 10 แทนค่าเป็นตัวเลขได้เลย แล้วก็คิดเลขออกมาได้ 100 ตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้มันยังจบไม่ได้ เพราะเขาต้องการรู้ว่าใช้สีกี่กระป๋องใช่ไหม ต้องการทาสีผิวด้านข้าง โดยสี1ถังทาได้พื้นที่ 8 ตารางเมตร มันก็หมายถึง 1 ต่อ 8 ถูกต้องไหมคะ ครูจะยืมเครื่องหมายเศษส่วนยืมรูปแบบของเศษส่วนมาใช้กับเรื่องของอัตราส่วนนะ1ส่วน1ต่อ8นะคะ ใน ของพื้นที่ทั้งหมดใช่ไหมก็คือ100มันก็กลายเป็น1ส่วน8คูณ100นะคะ เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมาก็จะได้ 12.5 ถังนั่นเอง ก็ตอบและ ได้ 12.5 ถังนะคะ